พาไปติดตามกันที่เรื่องของบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกันก่อนค่ะ
ครับ
หลังจากที่มีการที่จะส่งบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรไปในหลายประเทศเนี่ยก็พบความไม่ปกติเกิดขึ้น หลังจากที่ก็มีการร้องเรียนเข้ามาที่ทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะ
โอ้โหเรื่องบัตรเลือกตั้งสำคัญนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนแม้ว่าจะอยู่ในประเทศไทยก็ดีหรือไปทำงานต่างประเทศทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนกระบวนการต่างๆที่กกต.ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้ยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อืม ใช่ ค่ะ
แต่สุดท้ายมีเหตุเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าล่าสุดมันมีเหตุการณ์บัตรเลือกตั้งผิดพลาดเกิดขึ้นแหละครับที่กรุงลอนดอน
ค่ะ
กรุงลอนดอนนี่คืออังกฤษใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็มีการพูดถึงบัตรที่ผิดพลาดว่าตอนนี้เนี่ยกกต.จะรับผิดชอบกระบวนการนี้อย่างไรนะครับไปรับฟังการเปิดเผยจากนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่ปรากฏเอกสารการประกาศรายชื่อผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งออกโดยเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนสำหรับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่ผิดพลาดไปโดยภาพผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยไปสลับกับพรรคการเมืองอื่นฮะคุณจรัญธร
ค่ะ
เรื่องนี้พรรคเพื่อไทยมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนเกิดความสับสนอาจจะนำมาสู่กระบวนการลงคะแนนผิดพลาดได้ขณะนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยอยู่ระหว่างการจัดเตรียมเอกสารยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือทางกกต.ทำให้การตรวจสอบรวมไปถึงการชี้แจงสาเหตุของความผิดพลาดต่อกรณีดังกล่าวว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใดและจะมีแนวทางในการรับผิดชอบอย่างไรต่อไปเพราะว่าความผิดพลาดครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับพรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขเอกสารดังกล่าวแล้วก็ตามนะครับแต่ประชาชนที่รับเอกสารไปก่อนยังเกิดความสับสนอยู่ดีถัดมารองโฆษกของพรรคเพื่อไทยคุณชนินยังได้กล่าวเพิ่มเติมการกระทำครั้งนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของความสะเพร่าการดำเนินงานของกกต.หรือไม่ทำให้เกิดความกังวลว่านอกเหนือจากความผิดพลาดของเอกสารฉบับนี้จะมีเอกสารฉบับอื่นในประเทศไทยอีกหรือไม่ที่มีการนำเสนอข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนจนอาจนำไปสู่ความเสียหายต่อการลงคะแนนเสียงการบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนอีกครั้งจึงขอให้ประชาชนร่วมกันจับตาตรวจสอบการทำงานหลังจากนี้เป็นต้นไปหากเกิดข้อพิรุธต่างๆหรือข้อกังวลใดๆสามารถประสานเรื่องส่งมาที่พรรคเพื่อไทยได้โดยทันทีครับ